TEERAPHANNY VLOG
เปิดเดือนกันยายนมานะครับ ก็ไปดูผีใช้ได้ขานะครับ ถือว่าเป็นหนังเรื่องแรกที่ได้ดูของเดือนนี้เลยนะครับ และทีนี้ต้นเดือนนี้เนี่ยก็จะมี deadline ของไทย Short Film นะครับ ผมก็มีหนังส่งไปจำนวนหนึ่ง มีกี่เรื่องกี่ชิ้นนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันตอนตารางออกนะครับ วันนี้แวะเข้ามาที่ Salmon Podcast ด้วยครับ แวะมาตอนที่พี่ปั้นเงินกำลังอัดรายการ Show Me The Money อยู่พอดีนะฮะ ก็เจอฟ้าฟออ้อยดองกำลังนั่งทำงานกันอย่างขมักเขม้น เดี๋ยวเราเดินเข้าไปคุยเล่นกับคนข้างในดีกว่า
มาแล้ว
นี่
อันนี้ TEERAPHANNY Vlog
สวัสดี
TEERAPHANNY Vlog
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
เฮ้ยได้อยู่ในอ๋อเราที่แล้วก็อยู่นี่หว่า
โอ้ไม่ได้อยู่ที่รอบแรก
ตอนนี้พี่จูนกำลังนวดหลังให้เราอยู่
ตอนนี้มันเกิดลัทธิการนวด
ใช่
ขึ้นมาในออฟฟิศ
ใช่
ถูก
ทุกคนต้องโดนนวดโดนเหยียบ
โดนนวดแล้วโดนเหยียบหลัง
โดยพี่อ้อย
เจ้าลัทธิ
เท่า
อ้อยดองและโจบองโก้
ใช่
เจ้าบองโกอยู่นี่
นี่
แต่โจบองโก้เป็นพวกแบบสายมือหนัก
หนักมาก
หนักมากคือใครชอบนวดแรงเนี่ยโหน่าจะฟิน
จริง
แต่บางคนผมเนี่ยไม่ไหวคือเขาแรงเกิน
ไม่ไหว หนูพอได้อยู่
พอได้เหรอ
แต่แบบ
จริงปะ
ใช่เคยให้นวดครั้งหนึ่ง
แล้วคือแต่ว่าคือเสื้อโอเควินเซนต์เนี่ยจะอยู่ในทุกรอบที่ถ่ายเลยปะ
จริงคือทุกคนมีอ่ะ คือวงนี้เขาดังนะ
เสื้อเรียกว่าเป็นเสื้อของตึกนี้
ใช่ เสื้อทีม
ยูนิฟอร์ม
ใช่
อ้นกำลังดู อย่างขมักเขม้น
อันนี้ดีอันนี้ดี
ดูอะไรอ่ะ
ต่อไปครับ
อ๋อ
ต่อไป
พี่ผ่านจุดนี้ไปแล้ว คือมันมีคุณนักแสดงคนหนึ่งอ่ะเป็นไอ้นี่เว้ยคนที่เล่นผมเป็นโรคเอวเคล็ดนี่คุณลุงคนนี้เลยผมเป็นโรคเอวเคล็ด
อ๋อคนนี้เหรอ
ใช่
พี่จานบอกว่ามีนักแสดงในนี้หนึ่งคนที่เป็นแบบนักแสดงที่เป็น
เมื่อกี้โผล่มาแล้ว
ผมเป็นโรคเอวเคล็ด
จริงไหมเนี่ย
จริง
ไอ้เหี้ยโคตรดี
อาวีมา TEERAPHANNY Vlog
เปิดทำ อยากจะอยู่ใน vlog พี่จัดบ้าง
เพราะนี่คือครั้งที่สองเอง
ก็จริงก็จริงสวัสดีค่ะ อยู่ในคนรักแมวด้วย
ปักกิ่งอยู่วะ
ไปอยู่
รักจริง
คือปักกิ่งอ่ะกูจะออกพี่จัดไม่ให้ออกเลย คือบอกเฮ้ยพี่จัดสร้างกลุ่มรักแมวขึ้นมาใช่ไหมก็ไปอยู่ให้ enjoy เราอยากออกปักกิ่งไงพี่จัดบอก
ไม่ให้
ไม่ให้ห้าม
Once you are ปักกิ่ง lover always ปักกิ่ง
มาแล้ว อยู่กับน้องแตมเปอร์
เหมือนเดิม อันนี้เป็นแบบ vlog ชน vlog นะคะ เพราะว่ากำลังดู Salmon Vlog อยู่เวอร์ชันที่แบบ ยังไม่ได้ publish
เฮ้ย exclusive ว่ะ
อุ๊ย แอะแอะ spoil แอะ วันนี้พี่จัดมาทำอะไรคะ
มากินข้าวเฉย
คนสั่งอะไรวันนี้
วันนี้สั่งข้าว หมูข้าวเนื้อกระเทียม คลุกข้าว ไข่ข้น
อ๋อแบบให้เขาคุกๆมาเลย
คือพี่ก็สั่งแบบไม่รู้ว่าหน้าตา final product เป็นไงอะก็ต้องมายืนสุ่มว่าอันไหนเป็นของพี่เอา
โอเค
เออ
ขออีก2เมนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แต่ว่าคนที่มาดูเนี่ยเขาแบบสมมติเขาเปิดดูพี่จัดตอน
อะไรวะ
7 โมงเช้าแล้วเขาแบบ เฮ้ยตื่นมาไม่รู้จะกินอะไรเลยวะอ่ะเมื่อกี้เขาได้ไปหนึ่งเมนู
ไม่แต่เอาจริงนะคือ คังเซเขาสามารถทำเมนูที่ใครใครก็ทำไม่ได้อะ
จริง
ใช่ไหม
อ่ะคนที่ดู vlog นะคะ คุณเคยกิน เส้นมาม่าลวก
เออ
โปะด้วยหมูกรอบผัดผงกะหรี่ที่ไหนหรือเปล่า
เออ
นี่อาจจะเคย
อาจจะเคยอ่ะเดี๋ยวเอามึงพูดมาตั้งนานไอ้เหี้ยก็ปกติดีว่า
กูสั่งกินทุกวัน
เออกูสั่งกินทุกวันเลย
เออ
เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ฮิวโก้จะมาอัดรายการกับเรา
ใช่
ใช่ไหม
ซึ่งเป็นหัวข้อ
Four favorite ใช่
ของพี่ฮิวโก้ ทีเนี้ยเมื่อวานอ่ะ คือทุกครั้งเนี่ยเขาจะมีการส่งมาก่อน เพื่อที่จะแบบว่าอาจจะแบบทำการบ้านหรือแบบอะไรก็ตาม ทีนี้
คนที่บายคนเป็นพี่วะ
เออ นั่นดิคือทำไมต้องอธิบาย
เออ คือทุกครั้งอ่ะ Four favorite พี่จะรู้ก่อน
อืม
ว่าแขกอะดูอะไรเลือกอะไรมา จะได้แบบพอรู้คร่าวๆสโหคร่าวๆใช่ไหมที่เมื่อวานก็เหมือนแอร์เอามาทายทุกคนว่ามีอะไรบ้างสี่เรื่อง
มีอะไรบ้างสี่เรื่องทีนี้ก็ทายทายทายกันไปแล้วคือมันมีแต่หนังที่แตมไม่รู้จัก
เออ
เพราะว่าแตมเนี่ย ไม่ใช่แบบดูหนัง ไม่ใช่คนดูหนังเยอะ ทีนี้แอร์ก็ใบ้มาเรื่องหนึ่งว่าเป็นแล้วทั้งชีวิตเนี่ยแตมรู้จักสองเรื่อง ก็คือ
เออ
ก็เลยทายไปว่า หนังที่เป็นเปล่าก็คือ แล้วก็ถูก
เออ
เอ้ย อันนี้พี่ต้องลงหลังจากที่พี่แบบ หลังจากที่ Cinefile ลงแล้วนะ
ดูเสียงดูเสียงเอา
มันจะเป็นการ spoil
ดูเสียง
ตืดตืด
เขาบอกมึงให้กูดูอะไรวะ
แล้วเมื่อกี้พอเล่าให้พี่จัดฟังพี่จัดบอกว่า แล้วทำไมแบบการดูหนังของแกมันถึงแบบ
เลนมันไกลเลยกว่า
เออมันถึงไกลขนาดนั้นอะไรอย่างงี้ แต่ก็ชอบนะ
เออ
แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบสองเรื่อง แต่จริงๆมันก็เปรียบเทียบไม่ได้ป่ะเพราะมันคนละช่อง
ใช่ ใช่คนละคือห่างกันกี่สิบปีวะ
นี่อะไรวะเนี่ย
เออ
แต่คุณก็ต้องแนะนำสิ ถ้าคุณแบบอยากให้ผมดูหนังเยอะขึ้น
ก็ฟัง Cinefile ดิ
ตามฟังนะ
Cinefile พูดถึงหนังเยอะมาก
ตามฟังจบ jingle แล้วก็ปิด ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยว EP 101 พูดถึงหนังแบบเยอะมาก ขี้แตก
เฮ้ยแต่ผมรู้ spoil ของคุณแล้ว
เออเลเวียแทน
มีอันนี้ครับ <laughs> แล้วเราแบบมันดูเสียง
เชี่ยมาก
วันนี้ตื่นเช้ามาแล้วเสียงกลายเป็นแบบนี้ไปแล้วครับ นี่มันที่อะไรกันเนี่ย
ด้วยความที่วันนี้ตื่นมาแล้วเสียงหายนะครับ ก็เลยต้องขอเลื่อนคิวพี่ฮิวโก้ไปก่อนนะครับ ก็เลยอดอัดวันนี้ไปเลย ต้องไปหาคิวอีกทีนะครับผม จบกัน ก็ สหมงคลนะครับ เชิญมาดูหนังรอบสื่อนะครับ เรื่อง The Long Walk นะฮะ ซึ่งก็เป็นหนังที่จริงๆแล้วเนี่ย ตอนที่ผมดูตัวอย่าง ผมก็ลุ้นๆเนาะว่าหนังโดยสตีเฟนคิงเนี่ย มันมักจะออก2ทางไม่ดีไปเลยก็แย่ไปเลยนะครับผม เรื่องนี้ก็คิดว่าคอนเซปต์มันค่อนข้างน่าสนใจ ไม่รู้ว่ามันจะทำมาเป็นยังไงนะฮะ ก็ตอนก่อนดูก็ลุ้นอยู่ประมาณนึง แต่พอให้ดูแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากเลยประทับใจมาก ก็เสียดายที่รายรับหนังทั่วโลกมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผม จริงๆก็อยากเชียร์ให้ไปดูกันเยอะๆนะครับ ถ้ายังหารอบได้ วันนี้เรามีไลฟ์กันนะครับ เราจะไลฟ์กับใครกับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ <laughs> มานั่งเฉยๆ
วันนี้ไลฟ์ผีใช้ได้ค่ะ
กับใครกับ
ไม่ใช่
ไม่ใช่
แต่งตัวเหมือนกันดู
เออว่ะ
หมวกส้ม จริงๆเมื่อวานพี่จัดก็ใส่หมวกสีส้มนะ
ใช่แล้ว
คือวันนี้เนี่ยเราจะมีพี่จุน พี่จัด พี่ลีฟ แล้วก็พี่เคน นี่ก็คือ set up ที่แบบเราจะ
ในห้องฮงแด
ใช่ห้อง
ทำไมห้องนี้ถึงชื่อฮงแด
อันเนี้ยเป็นเรื่องเล่าที่แตมได้ยินมา ไม่รู้ว่าจริง
แสดงว่ามีหลายเรื่องเล่าอะ
เอ้ยอันนี้เป็นคำเล่าจากปากแตม
โอเค
ก็คือเขาบอกว่าพื้นเนี่ย อันนี้ต้องแพนไปที่พื้น คือตอนเนี้ยมันเป็นพรมสีเทาใช่ไหม จริงๆ ถ้าเปิดพรมออกอ่ะ มันจะเป็น พื้นไม้มั้งแล้วพื้นไม้นั้นอ่ะ มันเหมือนกับที่ไหนสักที่หนึ่งในฮงแด รุ่นพี่ก่อนๆเขาก็เลยเรียกกันว่าห้องฮงแดซึ่งจริงๆอ่ะชื่อห้องฮงแดมันมีตั้งแต่ตอนแตมฝึกงานแล้ว และคิดว่าก็อาจจะมีมาก่อนหน้านั้น ซึ่งตอนแตมฝึกงานก็คือเมื่อ3 ปีที่แล้ว
ของพี่อีกเรื่องเล่าหนึ่งว่ะ
เอ้ย
แต่พี่จะยังไม่เล่าเพราะว่า ให้คนดูดูตอนต่อไป
โอเค แล้วเราก็จะทำเป็นซีรีส์
ซีรีส์ว่า
เรื่องเล่าห้องฮงแด ทุกคนรอติดตามนะคะหรือว่าใครที่รู้ ใครจะรู้อ่ะ
จะรู้ก็เลยจะรู้ได้ไง กว่าเขาจะรู้ว่าคังเซคือคิดปลาเผา
หรือ เดี๋ยวเราแบบทำเป็นซีรีส์แล้วเราให้คนมาโหวตกันว่าเรื่องไหนดูเป็นไปได้มากที่สุด
ได้ เหนื่อยจังเลยครับกับการต้องเป็น content creator
ตอนแรกก็อย่างนี้เลยพี่จัดเดี๋ยวก็ดี
เฮ้ย vlog โอเค TEERAPHANNY VLOG
ตอนนี้แออยู่กับ TEERAPHANNY VLOG
โย TEERAPHANNY Vlog ได้ออกแล้ว
ครั้งที่แล้วก็ได้ออก
ดูไม่ถึง skim ดูแล้วก็ไหนหน้ากูวะไม่เห็นมีเลย มันแอบอยู่นี่เอง
ได้ออกแล้ว
เย้
ช่วงนี้แอร์ยุ่งไหม
เรียกได้ว่าหมุน
ระเบิด
ระเบิด จะพูดหมุนแต่ว่าเกรงใจ
ไม่เป็นไร
พี่จัดพูดไปละ
คุณกล้ามแล้วอ่ะเพื่อโปรโมทเพลงอ่ะ ชีวิตศิลปินต้องดิ้นรนนะทุกคนมันไม่ใช่แค่ทำเพลงนะมันต้องทำโซเชียลมีเดียนะดูนะไม่รู้มันต้องใส่เสื้อกล้ามอะไรเนี่ยดูดิ เหนื่อยนะโว้ย
ไปหาซื้อที่ไหน
เสื้อกล้าม
คืองี้หนูมีมานานแล้วตอนที่หนูซื้อนี่คือตอน มัธยมปลายด้วย ซื้อทำไมไม่รู้
คือคนเราซื้อแล้วมันก็มี purpose ที่มันต้องถูกใช้งานนะ
ไม่มันใช้มาหลายรอบเลยเว้ยมันคุ้มมากเลยนะเว้ยกับ500 บาทที่เสียไป
เสื้อกล้าม
เสื้อกล้าม แล้วก็ใช้มาตลอดคุณจัดยังทำ vlog เลยอะแล้วกูทำอะไรอยู่อะ
คือจริงๆอะก็ฝืนธรรมชาติมากๆนะ
เข้าใจ
โอเควันนี้เราจะมาคุยกันถึง4หนังโปรดของมิลลิ
ถูกต้องค่ะ
ที่ตอนแรกเลือกมาให้5
ใช่แล้วก็ต้องตัดออกเซ็งแต่ไม่เป็นไร
แต่เราพูดแถมได้
อ่ะเราพูดแถมได้
ใช่ใช่
EP ตัวเอง ว่าไปกี่เรื่อง
พี่ทำตอนล่าสุดของพี่หนังพี่เอง
หนังพี่เอง
ประมาณแบบ
คือไม่นับแล้วอ่ะ
2 ชั่วโมง
ไม่สนนะ ไม่เป็นไร
ก็รายการผม ผมจะทำอะไรก็ได้
อินเสิร์ตภาพนิ่งเกือบกิกเลย
My show my rule
โอ้โหแล้วมันมีการตั้งค่าอะไรเนี่ยแค่จอมือถืออะการตั้งค่าแตกต่างมากนะคือถ้าเป็นหน่วยนี่คือก็ถ่ายอย่างนั้นแหละ
ใช่ไหม
นี่คือแบบนี่เดี๋ยวต้องมาทำสีต้องไป
ต้องทำ
สีอีก เชี่ยบล็อกคุณนี่มัน ส่งไปพุ่งกับสารคดีจริง แล้วฉันต้องใส่ไหม
ใส่ครับ
เพื่อป้องกันไม่ให้ตัวเองเสียงดังเกินไปหรอ
เราจะได้รู้ เสียงตัวเอง
ว่ามึงกำลังเสียงดังเกินไป
สวัสดีครับ
เราก็จะพูดกันเบาขึ้น เพราะว่าเราได้ยินเสียงตัวเองชัด จริงๆแล้วที่หนูพูดเสียงดังเพราะกูหูอื้อว่ะ ไม่
ไม่ดูดขี้หูอ่ะ
ไม่ได้ดูดขี้หูดิ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21
มิลลิ beatbox แทนนะพี่
เปียกแล้วนะ เปียก
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0 -1 -2 -3 -4 -5 -6 -7 -8 -9
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ในหู คิดว่า1 2 3 4 5 6 7 8น่าจะได้ลองพูดมาให้หน่อย
เออได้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 ฮัลโหลฮัลโหล
เบาลงหนึ่งสกิดได้ไหม
กระเป๋า เอ้ยของหนูเบาลงไปเลยก็ได้ <laughs> นี่พร้อมอัดเพลงแล้วเนี่ย
เอ้ย
เอโยเซอร์
ข้างนอกข้างนอกเมามัน
ข้างนอกข้างนอก
เออข้างนอก
โอ้ยข้างนอกคุณแอมเมาส์มันมากนะฮะ คุณแอมเมาส์มันมากเลยนะฮะเอาจุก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 
เดี๋ยวให้หน่วยเซ็นปกอัลบั้มให้
ได้ค่ะ คุณ TEERAPHANNY
คือถ้าเกิดว่าใครมีอัลบั้มอยากให้เซ็นก็เอาไม้เซ็นได้เลย
ถูกต้องถูกต้อง ก็เซ็นนะอย่างเดียว101นะคะ ให้เขียนชื่อด้วยละ50หนูเขียนชื่อพี่จัดก่อนตรงไหนดีวะ ให้เขียนว่าอะไร คุณ TEERAPHANNY เหรอ
ได้เลยแล้วแต่
T E E
R A
R A
P H
P H
A N N Y
A N N Y ชื่อยาวชิบเป่งนะเนี่ยเอาไปเลย250 บาท เย้
มา
อยากลองหนูหิน กลับไปหนูหินหนึ่งรอบ เฮ้ย นี่คือตั้งทิ้งไว้หรือว่ายังไม่ได้กดถ่าย
ก็ถ่ายอยู่ฝั่งโน้น
เสียงปันเนี่ยขอสอบถามเลย
หนาเอ๊ะคอมกูอยู่ข้างนอก
ขอสอบถามเลย ชมถามพี่เกมอย่างแรกเลย ว่า มิลลี่เลือกอะไรอะ แล้วพี่เกมก็พูดมา แล้ว list หนังมิลลี่มันแบบ ดีนะ มัน common เดีย รู้สึกเลยอะ Ocean's 8 อะใช่เลย
เออ
คือไม่ได้อยู่ใน list 4 ของชม แต่ว่าเป็นหนังที่มีอิทธิพลกับหัวใจมากๆ คือทำให้สับสนทางเพศเลย
เดบบี้โอเชีย
Ocean's 8 อะมันสุดยอด
แซนดราบุลล็อก
ใช่ เคทแบลนเชตขอบคุณนะลิน ขอบคุณนะ แชมพู เอ้ยครีมนวดขอบคุณลินยัง
คือเข็มนวดต้องขอบคุณที่พามาเหรอ
ขอบคุณที่พามาเจอชม สวัสดีพี่ๆยัง สวัสดีค่ะ นี่แชมพูสวัสดียัง
คือแชมพูแบบกล้ามแน่น
สวัสดีครับ
พี่มีอะไรพี่มีไก่
แคปแชทไม่รู้
อันนี้มันเอามาใส่หัวได้
ซึ่งเอ้าเหรอ
ข้างในมันมีเนื้อไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่คือตอนแรกก็รู้สึกว่าเป็นไก่อะ
อ๋อ
มันเอาไว้สวมหัว
แล้วทำไมมันเป็น
มันไม่ได้เอาไว้สวมหัว
ฮะ
หมวกเชฟ
มันไม่ได้เอาไว้สวมหัว
มันเอาไว้สวมหัวจริงๆ
จริงเหรอ
เออ
ฟังก์ชันอันนี้ใช่ป่ะ
ใช่
อ่ะ สวมให้ดูหน่อย
<laughs>
แต่หัวเราต้อง
มันดูไม่จริงเท่าไหร่
นี่มาใส่หูฟังไง
ส่วนข้างในต้องมีแบบผ้าห่มอีกหนึ่งอันใช่ไหม
ใช่มันมีผ้าห่มอีกหนึ่งอันมา
มันก็ยังดูไม่จริงเท่าไหร่พี่โจ
เฮ้ยแต่ชมว่า make sense อยู่ค่อนข้าง make sense
อันนี้มีของกินมานำเสนอด้วยครับ
สกิปปี้
ทำไมวันนี้เรา
เอ้ยชมเคยกินโกแก่ช็อกโกบอลที่เป็น
มีคอนเทนต์เยอะ
โกแก่
ห่อสีแดงก็ดี
อัน
โจโก
นะ
นั้น basic อันนี้เป็นสกิปปี้
แกะเลยได้ไหมอยากกิน
แกะอะไรบ้างมาคนละหนึ่งง่ำ
สกิปปี้คือเนยถั่ว
ใช่
ใช่แล้ว
สกิปปี้สกิปปี้
อ่ะ
เอ้ยนั่นมันสลิกกี้เฮ้ย
อ่ะ
ไอ้เก่ง
โหยโตมาในยุคโฆษณาเดียวกัน
เอ๊ะ หนึ่งสองสาม
ผมท
พี่เกม
อร่อยไหม
เฮ้ยอร่อย
ใช่
พี่จัดเป็นคนชอบเนยถั่วไหม
เฮ้ยอร่อย
ชอบ
เนยถั่วคือสุดยอด
อร่อยจริงครับนี้โกแก่สลิกสกิปปี้
สิ่งที่พ่อผมชอบกินอ่ะคือพ่อผมจะชอบกินขนมปังปิ้ง
อืม
แล้วก็ทาช็อกโกแลตครึ่งหนึ่งนูเทลล่า
โห
แล้วก็ทาสกิปปี้ครึ่งหนึ่ง
เนยถั่วอีกครึ่ง
พ่อ
สุดๆพ่อทำดี
พ่อมีรสนิยม
คือพี่เนี่ย
พ่อทำดี
พ่อทำ
ถ้า
พ่อทำใช้ได้
เด็ก
เกิดว่าพี่มีเงินมีทองใช่ไหม
อืม
อือฮึ
พี่จะกินขนมปัง ก็คือใช้จะเป็นสกิปปี้
อืม
อืม
สีอีกสีหนึ่งอันนี้มัน
อืม
จะแบบสีฟ้าเนี่ยคือปั่นละเอียด
อืม
นั่นมันจะปั่นเลยต้องแบบว่าเอามี
ใช่
texture หน่อยต้องสีน้ำเงิน
อืม
แล้วก็จะกินกับบลูเบอร์รี่
ว้า
โอ
เป็นบลูเบอร์รี่เนยถั่ว
้เคยกินเหมือนกันบลูเบอร์รี่ในถั่ว
ราดเทข้างบน มันก็จะเหมือน breakfast ที่แบบคนชอบถ่ายรูปกันใน
ใช่ แต่ว่า คือนานๆจะมีเงินทีนึง
อ่า
ก็เลยไม่ค่อยได้กิน
เรื่องมันเปลี่ยนไปแล้ว
คอมเมนต์ Miss Universe บอกว่า น้องชมพูทำผมทรงนี้แล้วน่ารักขึ้นนะกูตัดแล้ว
ปัญหา รวบผม
<laughs> กูตัดเสร็จแล้ว
คือส่งอะไรอะ
จริง
อะ
ผมยาวรวบผมอ่ะ
Miss Universe เทปล่าสุดรวบผมเขาบอกว่าเอ้ยรวบผมแล้วดูดีนะ
ผมยาวรวบผม
เรียบร้อย
พี่บอกตอนเนี้ยหนูทันไปแล้ว
มันไม่ทันแล้ว
ครับผม
พี่จัดกับชมพูเคยดูโฆษณานี้หรือเปล่า
ปะบัว นะ
Slicky Slicky อ่ะ
คืออะไรอ่ะ
เคยดูแต่ว่าจำไม่ได้แล้วว่าคืออะไร
แบบอาหารหมา
เฮ้ย เฮ้ย
เคย
คุ้นมาก
สลิกกี้สลิกกี้
คุ้นมากๆ
คือมันมีเนื้ออยู่แค่นี้แหละ
สลิกกี้สลิกกี้
แล้วก็วนๆไปแล้วก็เป็นหมาวิ่งวิ่ง
แค่นี้เลย
เดี๋ยวนี้เขาต้องไอ้นี่กันแล้ว
หมาดาเมเชียนอ่ะ
เดี๋ยวนี้เขาต้องไอ้นี่กัน
คานิว่า
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม
ตะตะ
ถูกใจคนรู้ใจแมว สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่TEERAPHANNY VLOG นะคะก็ตอนนี้พี่จัดกำลัง
เป็นภูมิแพ้
กดสูต
กดสูตร
รอยู่แบบฟึดฟึดฟัดฟัดเรากำลังหาข้อ
ใช่คือถ้าเกิดว่าใครที่ดูหลายๆเทปหลังๆจะเห็นว่าอาการมันจะ
สันนิษฐานอยู่
แพร่มมาเรื่อยๆมันจะหายใจไม่ค่อยออกเรื่อยๆ
จมูกแดงเป็นเรนเดียร์มาเรื่อยๆชมว่าวันนี้พี่โจต้องใส่ อันนี้อัด
อืมแต่พี่จะใส่หูฟังไม่ได้
จริงด้วย
จริงๆ ปกติเนี่ยชีวิตดูเหมือนจะอัดพอดแคสต์เป็นหลักนะครับ ก็ผมก็ไม่ค่อยมีอย่างอื่นทำเท่าไหร่ แต่ว่าพอดีช่วงนี้มีงานอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็อยู่ในช่วง pre-production นะครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่ Good Mood Studio เนาะก็มาดู block shot ดู location กันกับน้องๆทีมงานที่น่ารักทุกคนนะครับ ก็เดี๋ยวจะไป วางแผนต่อจากการที่เรามาดูวันนี้วางช็อตวางเฟรมอะไรเงี้ยเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวก็ไป pre-production ต่อนะครับ แล้วเดี๋ยวช่วงไหนถ่ายช่วงไหนที่งานมา release ออกมา ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนได้ทราบอีกทีหนึ่งว่ามัน คืองานชิ้นไหนออกมาแล้วเป็นยังไง กิจกรรมต่อมาของเดือนนี้ก็คือได้ไปร่วมวิ่งกับ Cruise Control Run Club นะครับ ก็เนื่องด้วยว่า Cruise Control เนี่ยเห็นว่าพี่ปั้นเงินเนาะก็ทำ Told Me the Money ตอนที่ว่าได้ Run Club เขาก็เลยเชิญมาทาง Salmon Podcast ว่าพวกเราสนใจจะไปร่วมวิ่งกับเขาดูบ้างไหมไอผมก็ไม่เคยไปวิ่งกับ Run Club คือจริงๆผมไม่ใช่คนตื่นเช้า แล้วผมรู้สึกว่าการตื่นเช้าไปวิ่งเนี่ย มันเป็นเรื่องยากสำหรับผมมากๆ แต่ก็คิดว่าก็ลองดูสักครั้ง ถ้าจะทำเนี่ยทำกับคนหลายๆคน น่าจะง่ายกว่า ก็กลายเป็นวันที่รู้สึกว่าเหนื่อยยากมากๆ แต่ว่าสนุกนะ สนุกมากๆเลย
ชอบมาก คือเรื่องคืองี้ คือพี่โจอะเตรียมเสื้อวิ่งมา แต่ว่าพี่โจอะลืมมันไว้ที่บ้าน แล้วเพิ่งรู้เมื่อเช้า แล้วทุกคนคิดว่าไอ้เหี้ยพี่โจมาใส่เสื้ออาราบัสตามาวิ่ง มันบ้าไปแล้ว
ทำไมวะ
คือผมอาจจะต้องปรับตัวอีกหน่อยกับการตื่นเช้ามาวิ่งกับ Run Club แบบนี้ แต่คิดว่าถ้ามีโอกาสเนี่ยก็อยากจะลองมา จอยเรื่อยๆนะครับผมเป็นคนไม่ชอบวิ่งอ่ะ แล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมต้องวิ่ง เยอะๆเนี่ย ผมอยากมีคนวิ่งด้วยหลายๆคน มันถึงจะทำให้ผมมีกำลังใจในการวิ่ง
คือผมนึกว่าเขามันเดินมากับพวกคุณ ผมก็เลยเดินมาเลย
รองเท้าใหม่หรือเปล่า
เซเว่น
มันบอกว่ามันลอง
คือพี่ปั้นอ่ะพาผมไปอีกทาง
รองเท้าใหม่ใช่ไหมครับ
รถโหดรถโหด ไนกี้เมกะบางนาครับลดจาก 6,600 เหลือ 2,600
ไม่ซื้อคือบาปกรรมอ่ะ
ใช่ เอ็นไปข้างเดียวถูกข้างแล้ว แล้วก็โฟกัส
เสื้อเหมือนกัน
อันนี้พี่เกมเพิ่งซื้อเมื่อวานเลย เป็น กางเกงไม่คู่ รองเท้าไม่คู่
นี่กางเกงคู่จุด
ถอดมาเลย
ก็รูทวันนี้นะครับมีความยาวประมาณ 5 กิโลเมตรนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยถ้าผมวิ่งเองผมก็จะพยายามให้มันจบที่ 5 กิโลเมตรเหมือนกันนะฮะ พยายามให้มันเป็นระยะทางที่ผมวิ่งให้ถึงเสมอนะครับ แต่ว่าก็ไม่ใช่คนที่วิ่งได้เพจดีอะไรมากนักหรอก ก็ทุกคนที่วิ่งเนี่ยน่าจะเป็นนักวิ่งที่ชำนาญ แล้วก็ทำได้ดีกว่าผมมากๆ ผมวิ่งตามนี่ผมก็ค่อนข้างเหนื่อยทีเดียว อยู่ในกลุ่มลังท้าย รูทที่วิ่งวันนี้นะครับก็จะเป็นรูทที่ผ่านข้าวสารตอนเช้าตรู่นะฮะก็เป็นบรรยากาศที่แปลกตาดีนะฮะเหมือนจะคุ้นเคยแต่ก็ไม่คุ้นแปลกๆยังไงชอบกล แล้วก็หลังจากที่วิ่งอย่างเหน็ดเหนื่อยไป5กิโลเนี่ยเราก็จะเดินขึ้นภูเขาทองกันนะฮะซึ่งนี่ก็เป็นการเดินขึ้นภูเขาทองครั้งแรกของผมนะครับหลังจากที่วิ่งไปแล้ว5โลการขึ้นบันไดอีกหลายร้อยขั้นก็ค่อนข้างเป็นเรื่องยากลำบากประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ก็ขึ้นไปถึงก็วิวสวยลมเย็น ก็ไหว้พระไหว้อะไรแล้วก็เราก็นั่งพักกันสักแป๊บหนึ่งนะครับให้บรรยากาศมัน ผ่อนคลายเราสักหน่อยหนึ่งให้เราหายเหนื่อย ฟอร์เย่
โอ้โห
รายการ
TEERAPHANNY VLOG
รายการมันกี่นาทีวะปกติชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงกว่าครับ
ตัดปะหรือว่าปล่อยเรื่อย
ๆก็จะมีคัดใช่ครับ
จำยากมาก
ใช่
ออมถ่ายวิดีโอ
ใช่ ตูนถามว่าเรายาวกี่ชั่วโมง
โทษครับ
ผมก็เลยบอกว่า
placement เข้า
ผมเลยบอกว่า2ไหม
ได้เลย
2ไหม
จะได้
ผมจะเปิดด้วย
โมเยอะหน่อย
ผมจะเปิดด้วยเรื่องเล่านี้นะเรื่องเล่าที่พี่ตูนเป็นคนฮัดดิดและพี่ตูนเจอรูปผมสมัยเด็ก ตอนที่อัดกับพี่ตูนนี่มันกลายเป็นตอนที่ยาวมากๆนะฮะกินเวลาร่วม 2-3 ชั่วโมงไปเลยซึ่งก็ไม่คาดคิดว่ามันจะยาวขนาดนี้มาก่อนก็เลยเกิดเหตุการณ์กลัวกล้องตัดต้องเปลี่ยนเมมระหว่างอัดรายการนะฮะอันนี้ไม่เคยเจอมาก่อนครั้งแรก ตอนนี้เราเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นครับฟ้าฝ่อ
ตอนนี้เรากำลังเปลี่ยน SD card ของกล้องครับเพราะว่าเราซัดกันมา2ชั่วโมงแล้วผมกลัวว่า มันจะดับเอาครับแต่ว่าตอนนี้ซาวยังรันอยู่นะ
รายการเนี้ย สร้างสถิติไม่หยุด
เคยยาวสุดกี่ชั่วโมง
จริงๆถ้ายาวสุดอะคือมันคือคุยกันเองพี่ตูนยาว3ประมาณ3ชั่วโมง
แต่ไม่ได้ออกทั้งหมดจ้ะ
ก็ มีตัดออกบ้างแต่รันไทม์ก็ยาวอยู่ คือถ้าเกิดเป็นคิวรายการผมอะไรอะทุกคนต้องเขาจะต้องเตรียม เนื้อที่ไว้เผื่อเลยเพราะเขารู้ว่าไอรายการที่นี่มันจะยาวมากๆโอเคได้ครับ
ผมฝากพี่จัดแคปให้
ได้เดี๋ยวพี่แคปให้ครับ
สวัสดีค่ะ
เจ็บหน่อยแล้วต้องเจ็บหน่อยแล้วเพราะว่าอย่างเงี้ย
อี อันนี้คือมึงให้กูเราเป็นคอนเทนต์ป่ะ
อีอาร์ป่ะเมื่อกี้
อันนี้ อูอีอา อู เอ้า
นี่ครับเมื่อกี้ก็ อัดรายการไป2ชั่วโมงครึ่ง ได้ ยาวมาก
นี่
หมดแรงครับ
2 ชั่วโมงครึ่งจริงๆ
โอเคแล้วก็วันนี้จุนก็มาพร้อมกับของฝาก มาจากฉายแสงเอดเวนเจอร์
ฉายแสงเอเวนเจอร์ครับ
ตอนนี้ฉายแสงเอดเวนเจอร์เป็นคนเอา Princess Mononoke
เป็นเส้นมาโนเกะมาเขา
มาฉาย
เหมือนเขาจริงๆมันเป็นเวอร์ชันที่ remaster ใหม่ ก็คือชัดขึ้น แบบความละเอียดสูงแล้วก็เขาน่าจะฉายใน
อืม
IMAX ด้วยนะนี่คือ ลาย IMAX
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ใช่เขาคือผมไปรอบ premiere ที่แบบว่ามี talk อาจารย์ประวิตรมาก็เลยเขาเลยฝากในสิ่งนี้มาให้พี่จัดเพราะว่าพี่จัดไม่ว่างนะครับ
อืม อืม ข้างในมีอะไรบ้าง
ข้างในเนี่ย มี อันนี้น่าจะเป็นพวกการ์ดเนาะ การ์ดหนัง ลิขสิทธิ์หนังแท้นะฮะ มันก็มีสติ๊กเกอร์
นี่
เอาไปแปะอะไรดีนะ
ก็มีโปสเตอร์ IMAX
อ
เฮ้ย
อยากนิดนึง
ืม
ธรรมดาที่ไหนอ่ะ
โอ้โห
เดี๋ยวไปหนึ่งเดี๋ยวไปใส่กรอบ
ครับ
โอเค
ประมาณนี้
อ่ะส่งมอบส่งมอบ
ซึ่งเราเนี่ยเรียกว่ายังไม่สามารถทำลาย สมองครับ
เนี่ย แชร์เป็นท่าไหนค่ะ โชว์ ขออีกรูปหนึ่งค่ะกันเผื่อค่ะเอ๊ะเค อ่า
คือเราจะบอกว่าพี่จัดเนี่ยไม่เคยดูหนังจิบิสักเรื่อง
ถึงตอนนี้ก็ยัง
คือไอ้เรื่องเนี่ยพี่จัดก็ยังไม่เคยดู
แต่
แต่ว่ากะว่าจะไปดูรอบนี้ให้ทันนะ แต่ว่าชีวิตช่วงนี้มัน
มันวุ่นวายปะ
เบิ่นนิดนึง
มัน
แต่ว่าตั้งใจอยากจะไปดูเรื่องนี้ในโรงเหมือนกันเพราะรู้สึกว่าเขาอุตส่าห์เอามาฉายในโรงอีกรอบ
อืม อืม
เราจะไม่ดูได้อย่างไร
อืม
ใช่เพราะว่ามันตั้งแต่ปีหนังปี97มั้งแบบ20กว่าปีละ
ใช่
อืมยังไม่เกิดเลยไอ้ย
20-30 ปี
ใครยังไม่เกิดนะ
เกิดมาแล้ว
เกิดแล้ว2 ขวบ
เกิดมาแล้วเกิดมาแล้ว
อ๋อตกใจเลยใครเอ้ยเรายังไม่
เกิดมาแล้วหนึ่งขวบ
อ๋อ
พอเกิด96
แหวะมาปุ๊บฉาย
แวะ ฉายละ
โอเค
อ่ะก็ไปดูที่ไหนคะถ้าอยากไปดู
นี่ตอนนี้เข้าโรง
โรงหนังครับ
หนังอยู่ครับ
<laughs> ก็จริงก็ IMAX
คือเราไม่รู้สิ่งนี้จะเสร็จเมื่อไหร่เลยไม่สามารถบอกเลยว่า
โอเค ก็ไปหาดูกัน
แต่น่าจะยืนอยู่ที่เฮาแน่ๆแหละ
ยืนอยู่เฮายืนอยู่เฮา
ยืนอยู่เฮาแน่ๆแต่ไม่รู้วันที่ทำสิ่งนี้เสร็จอ่ะมันจะยังอยู่ไหม
โอเคโอเค
แต่ก็ขอบคุณชายแสงเอเวนเจอร์นะครับที่ส่งสิ่งนี้มามอบสิ่งนี้มาให้
เย้
นะครับแล้วก็ สนับสนุนครับฝากกันด้วย ขอบคุณครับ
โอ้โห
ภารกิจสุดท้ายของเดือนนี้นะครับก็จากที่ครั้งก่อนบอกว่าผมต้องเป็นกรรมการ งานประกวดหนังโครงการ Inspiring Asia เนาะของประเทศไทยก็วันนี้ก็ต้องมามอบรางวัลให้กับผู้ชนะเลิศผมก็จะเขินๆนิดนึงนะผมคิดว่าผมไม่ค่อยได้ทำหน้าที่เป็นผู้มอบรางวัลเท่าไหร่แล้วก็มันจะวางตัวไม่ค่อยถูกนิดนึง ก็จะเก่งๆนะฮะก็หนังปีนี้ก็จะพูดถึงสุขภาพจิตเยาวชนนะฮะซึ่งผมว่ามันก็เป็นภาพสะท้อนได้ดีว่า ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยคือเยาวชนไทยเนี่ยเจอปัญหาสุขภาพจิตอะไรบ้างแล้วก็หนังเหล่านี้พยายามทำมาเพื่อสื่อสารเรื่องราวหรือความรู้สึกเหล่านั้นออกมาให้เราได้ตระหนักถึงปัญหามากขึ้น ตัวงานก็จัดอย่างดีนะครับมีอาหารให้กินด้วยคือผมเนี่ยเป็นคนแพ้อาหารฟรีตามงานมากๆเห็นแล้วมันแบบมันเปรี้ยวปากอะไรเงี้ย ก็เดือนนี้จบไปแล้วนะครับกับภารกิจทั้งหมดของผมนะฮะคือดูไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยนะฮะก็เลยรวมเป็นเดือนเดียวนะครับเดี๋ยวเดือนหน้าจะ ทำอะไรบ้างก็จะคอยถ่ายและอัปเดตออกมาอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ